วันนี้เราทำไก่ย่างนะครับ ไก่ย่าง ดู เป็นแบบนี้ แล้วก็มีน่องไก่นะครับ ไม่ใช่ สะโพกไก่นะครับ สะโพก ลองชิมดูนะครับ ว้าว บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม เราใส่พริกป่นผสม ใส่นม ใส่ซีอิ๊วขาว น้ำมันหอย แล้วก็พริกไทยดำ จริงๆ อร่อยมากๆ ดูนะครับ ดูสิ ดู สุกหมดนะครับ อ้าว น่องไก่ ดูอีก สะโพกไก่ สะโพกไก่ยังไม่ได้ชิมนะ เดี๋ยวลองชิม ใส่พริกนะ เผ็ดๆ นิดนึง สะโพกมีกระดูกเนาะ อร่อยมากครับ จริงๆ อร่อยนะครับ โอ้โห อย่างนี้ก็อร่อยอยู่แล้ว โอ้โห สุกหมดนะครับ ไม่ต้องมีซอสอะไร No. วันนี้ไก่ วันนี้ย่างไก่ว้าว วันนั้นเราทำย่างไก่เขาก็ว่า อันนั้นทำเราแต่ เครื่องเทศแขกเนาะ อันนี้คือว่าเป็นสไตล์ไทย ที่ประเทศไทยกินไก่ ไก่ย่างแบบนี้ครับ สุกหมดครับ อร่อยมาก ชื่นใจจริงๆ เราใส่พริกป่นบุรีนะ ไม่ได้เยอะมากครับ สุกหมดนะ ก็ จริงๆ ตื่นแล้ว แล้วก็จะมี เพื่อนจะทำเนื้อแพะนะครับ ดูอีก ขนาดนี้ได้เนาะ เนื้อแพะครับ ทำเป็นแกงนะ เนี่ยเนื้อกระดูกอร่อย ว้าว ไม่ไหวแล้ว กินต่อ จริงๆ ลองทำที่บ้านนะ ว่างๆ อร่อยนะครับ ใส่พริกป่นหน่อยหนึ่ง เดี๋ยวเจอกันใหม่ครับ